อันนี้คือ4รูนะครับ4รูทองเหลือง หัวพ่น4รู ทองเหลืองรุ่นมาตรฐานนะครับก็สามารถให้ละอองน้ำที่ ฝอยละเอียด ปิดจุดบอดของกรวยนะครับปิดจุดบอดของกรวย ถ้า1รูก็จะเป็น1กรวย4รูก็จะออกเป็น4กรวยนะครับ ทำให้ พ่นได้ทั่วถึง รวดเร็วยิ่งขึ้น อันนี้คือ4รูมาตรฐาน ทองเหลืองนะครับ ลักษณะพ่นเป็นอย่างนี้นะครับออกเป็น